อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครู sakeena อีกครั้งหนึ่งนะคะในวิชาภาษาไทยเช่นเดิมนะคะนักเรียนวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะเรามาขอดุอาให้อัลลอฮฺตะอาลานะคะเพิ่มพูนความรู้ให้กับเราก่อนนะคะรอบบิชรอลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีร็อบบิซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะฮมะอามีนนักเรียนจ๋าวันนี้ก่อนที่จะเริ่มเรียนเช่นเดิมนะคะคุณครู sakeena มีอายะอัลกุรอานมาฝากหนึ่งอายะด้วยกันนะคะอัลลอฮฺตะอาลาได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานความว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงให้เกียรติบรรดาผู้ศรัทธาจากพวกเจ้าและบรรดาผู้ที่ได้รับความรู้ในหลายศาสตร์และอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรอบรู้ยิ่งในสิ่งที่พวกเจ้าปฏิบัติสุเราะห์อัลมุญาดะละห์นะคะอายะที่สิบเอ็ด วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ยี่สิบเอ็ดเช่นเคยนะคะคุณครูบอกนักเรียนแล้วว่าคุณครูจะสอนหน่วยการเรียนรู้ที่ยี่สิบเอ็ด สองครั้งนะคะเมื่อวานนะคะเราได้เรียนครั้งแรกไปวันนี้นะคะเป็นครั้งที่สองนะคะนักเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ยี่สิบเอ็ดมีชื่อหน่วยว่าการฟังการดูและการพูดนะคะนักเรียน นะคะวันนี้ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเรียนกับคุณครูนะคะภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะนักเรียนวันนี้เราใช้หนังสือนะคะชุดกิจกรรมภาษาไทยเล่มสีน้ำเงินเช่นเดิมเลยนะคะนักเรียนจ๋าถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเปิดหนังสือไปที่หน้านะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะคะนักเรียนนักเรียนจะเจอหน้าเดียวกับคุณครู sakeena เลยนะคะนักเรียนจ๋าวันนี้เรียนเรื่องอะไรนะคะวันนี้เรียนเรื่องการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันเช่นเคยนะคะนักเรียนเมื่อวานนี้นะคะเราเรียนเรื่องการพูดนะคะในแบบต่างๆมาแล้วนะคะมีอะไรบ้างมีการพูดแนะนำตนเองนะคะ การแนะนำสถานที่ในโรงเรียนนะคะการพูดแนะนำเชิญชวนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในด้านต่างๆนะคะแล้วก็การเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันกันนะคะเมื่อวานนี้นะคะวันนี้นะคะคุณครู sakeena นะคะจะมาต่อนะคะ เรื่องที่ห้านะคะหัวข้อที่ห้านะคะหัวข้อที่ห้าคืออะไรเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะหัวข้อที่ห้าคือการพูดนะคะในโอกาสต่างๆนะคะทีนี้เรามาดูลักษณะของผู้พูดที่ดีกันนะคะลักษณะของผู้พูดที่ดีมีอะไรบ้างนะคะข้อที่หนึ่งนะคะพูดตรงประเด็นหรือหัวข้อ ข้อที่สองมีน้ำเสียงเป็นธรรมชาติไม่ดังหรือค่อยเกินไป มีจังหวะการเว้นระยะการทอดเสียงและท่าทางที่เหมาะสม สาม ใช้ภาษาพูดได้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลนะคะ สี่ ลำดับเหตุการณ์และแสดงแสดงความคิดเห็นได้ถูกต้อง ห้า มีมารยาทในการพูด หก พูดชัดถ้อยชัดคำได้ยินอย่างทั่วถึง เจ็ด สังเกตปฏิกิริยาของผู้ฟัง และรู้จักปรับปรุงวิธีพูดให้ผู้ฟังสนใจอยู่ตลอดเวลา แปด ใช้ระยะเวลาการพูดให้เหมาะสมกับเรื่องที่พูดและกลุ่มผู้ฟัง เก้า แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเพื่อช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพของผู้พูดให้น่าเชื่อถือ โอกาสในการพูด หนึ่ง การพูดขอร้อง ควรมีคำว่าโปรด กรุณา ช่วย และไม่ควรลืมกล่าวคำว่าขอบใจ ขอบคุณ หรือขอบพระคุณให้เหมาะสม สอง การพูดทักทาย กล่าวขึ้นต้นด้วยคำว่าสวัสดี หากกล่าวทักทายผู้ใหญ่ควรมีคำว่าค่ะหรือครับต่อท้าย พร้อมทั้งยกมือไหว้ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส สาม การกล่าวขอบคุณ เมื่อกล่าวเมื่อได้รับความช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อหรือแสดงไมตรีจิตจากผู้อื่น สี่ การกล่าวขอโทษเมื่อทำผิดพลาดจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือไม่สามารถทำตามความประสงค์ของผู้อื่นได้ ห้า การพูดปฏิเสธ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการชวนไปทำสิ่งที่ตนไม่อยากทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชวนไปทำในสิ่งที่ไม่ปลอดภัย หรือไม่เหมาะสม โดยปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่ชัดเจน ทั้งท่าทาง คำพูดและน้ำเสียง หก การพูดซักถาม การพูดซักถามไม่ควรถามในเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น หรือถามในเรื่องที่ทำให้เขาไม่สบายใจ และหากซักถามเพื่อต้องการคำตอบที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง อย่าลืมกล่าวคำว่าขอบใจ ขอบคุณ หรือขอบพระคุณตามความเหมาะสม อ่า มาชาอัลลอฮ์นะคะ นักเรียน อันนี้นะคะเป็นการพูดในโอกาสต่างๆนะคะ นักเรียนจ๋า เรามาดูนะคะ การพูดทักทายนะคะ ของมุสลิมเรานะคะ เราจะพูดว่าอัสสลามุอะลัยกุมใช่ไหมคะ พร้อมกับยื่นมือเข้าไปจับมือนะคะ นักเรียน แต่ถ้าเป็นของคนพุทธนะคะ นักเรียน หรือว่าเราไปทักทายไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขานับถือ นะคะศาสนาพุทธก็ให้เรายกมือไหว้พร้อมกับพูดว่าสวัสดีนะคะนักเรียนอันนี้เป็นวัฒนธรรมของคนในประเทศไทยเราเนาะแต่ถ้าเป็นวัฒนธรรมของมุสลิมหรือเราไปเจอผู้ใหญ่ที่เป็นมุสลิมนะคะก็ให้เราสลามนะคะโดยกล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุมนั่นเองนะคะนักเรียนพร้อมกับนะคะกล่าวพร้อมกับยื่นมือไปสลามหรือว่ายื่นหรือว่าไหว้นะคะสำหรับผู้ใหญ่ที่ท่านเป็นชาวพุทธนะคะแล้วก็พร้อมกับหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยจะแสดงออกถึงมารยาทที่ดีนะคะนักเรียนอ้าวนักเรียนจ๋าทีนี้นะคะคุณครู sakeena จะทบทวนนะคะเรื่องการพูดนะคะให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนจ๋า อ่านักเรียนรู้ไหมนะคะเราไม่ได้อยู่ลำพังนะคะคนเดียวบนโลกใบนี้หรือว่าในสังคมนี้เนาะเราเนี่ยต้องมีการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นในแต่ละวันนะคะทั้งที่บ้านนะคะเราก็ต้องคุยกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับลุงป้าน้าอาเรานะคะแล้วก็ที่โรงเรียนเราก็ต้องคุยกับคุณครูใช่ไหมคะเราต้องคุยกับเพื่อนๆของเราที่โรงเรียนนะคะหรือแม้กระทั่งที่อื่นๆเราพบปะบุคคลทั่วไปเราก็จะต้องพูดคุยหรือว่าสื่อสารนะคะกับบุคคลอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องรู้จักการพูดที่ถูกต้องเหมาะสมในแต่ละโอกาสนั่นเองนะคะนักเรียน อ่ะการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างนะคะมีการพูดแนะนำตนเองนะคะมีการพูดขอความช่วยเหลือนะคะมีการพูดกล่าวคำขอบคุณการพูดกล่าวคำขอโทษการพูดขอร้องนะคะในโอกาสต่างๆและก็การเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะนักเรียนเราไปดูอย่างแรกกันเลยนะคะการพูดแนะนำตนเองนะคะการพูดแนะนำตนเองใช้เมื่อไหร่นะคะเมื่อเริ่มรู้จักกันหรือว่าพบกันเป็นครั้งแรกนะคะนักเรียนจะต้องแนะนำตนเองด้วยคำพูดที่สุภาพไพเราะและก็มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส นะคะนักเรียนอ่ะ การพูดขอความช่วยเหลือนะคะนักเรียนการพูดขอความช่วยเหลือใดๆก็แล้วแต่นะคะนักเรียนเราควรมีคำว่าโปรดกรุณาหรือว่าช่วยนะคะเพื่อให้ฟังสุภาพแล้วก็นิ่มนวลยิ่งขึ้นนะคะเป็นการแสดงการให้เกียรติผู้ฟังมากขึ้นนะคะและไม่ควรลืมกล่าวคำว่าขอบใจขอบคุณขอบพระคุณนะคะให้เหมาะสมกับผู้ที่ช่วยเหลือเราเสมอนะคะนักเรียนอ่ะเรามาดูตัวอย่างการพูดขอความช่วยเหลือกันนะคะนักเรียน อ่ะถ้าสมมุติว่านะคะเป็นผู้ใหญ่นะคะกว่าเรานะคะอ่ะเรามาดูนะคะกรุณาดูนะคนนี้ด้วยครับเขาเป็นลมเดินเดินอยู่ก็ล้มลงไปครับนะคะนี่การพูดขอความช่วยเหลือนะคะขอโทษค่ะกรุณาบอกทางไปห้องน้ำให้หนูหน่อยค่ะนะคะนี่ไม่ทราบว่าห้องน้ำไปทางไหนนั้นนะคะการที่เราจะขอให้ผู้ใหญ่ช่วยเรานะคะเราควรใช้คำว่ากรุณานะคะกรุณาช่วยโปรดช่วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะลงท้ายด้วยคำว่าครับและคำว่าค่ะนะคะจะแสดงออกถึงมารยาทที่ดีของเด็กๆอย่างเรานะคะนักเรียนจ๋าการพูดกล่าวคำขอบคุณนะคะเรากล่าวคำขอบคุณเมื่อไหร่นะคะเมื่อได้รับการช่วยเหลือความเอื้อเฟื้อจากผู้ใดก็ตามนะคะผู้ที่มีมารยาทดีนะคะจะต้องไม่ลืมกล่าวคำว่าขอบใจ นะคะสำหรับคนที่อายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่านะคะขอบคุณนะคะสำหรับบุคคลที่อายุมากกว่าเราหรือใช้คำว่าขอบพระคุณสำหรับบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่มากๆมีอายุเยอะกว่าเราหลายๆปีนะคะเพื่อแสดงความรู้คุณของผู้นั้นนะคะเพื่อแสดงว่านะคะให้เห็นถึงว่าเรานะคะมีมารยาทแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำให้กับเราเนี่ยเราขอบคุณเป็นการตอบแทนเขานะคะถ้าเราเป็นมุสลิมใช่ไหมคะเราก็กล่าวยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนะคะให้กับบุคคลที่ให้การช่วยเหลือเรานั่นเองนะคะนักเรียนแต่ว่าถ้าเราไปนะคะขอความเชื่อถ้าเรามีเหตุนะคะให้นะคะเพื่อนต่างศาสนิกหรือว่าผู้ใหญ่ที่ต่างศาสนิกนับถือศาสนาต่างจากเราเขาช่วยเหลือเราก็ให้เราขอบคุณหรือว่าขอบพระคุณเขานั่นเองนะคะนักเรียน อ่ะตัวอย่างการพูดกล่าวคำขอบคุณนะคะอย่างเช่นขอบพระคุณคุณน้ามากเลยนะครับที่ช่วยผมข้ามถนน ขอบใจนะเจนที่ช่วยถือของขอบใจมากจ้ะอ่านะคะขอบพระคุณสำหรับบุคคลที่มีอายุมากกว่าเรามากๆนะคะอย่างในนี้นะคะคุณน้าช่วยเด็กคนหนึ่งนะคะเขาก็ใช้คำว่าขอบพระคุณขอบใจใช้กับเพื่อนที่อายุเท่ากันกับเราหรืออายุน้อยกว่าเรานะคะนักเรียนแต่ว่าเราเป็นมุสลิมใช่ไหมถ้าเราพูดกับเพื่อนที่เป็นมุสลิมหรือพูดกับท่านผู้ใหญ่นะคะเราก็จะใช้คำว่ายะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนั่นเองนะคะนักเรียนจ๋า อ่ะต่อมานะคะการพูดกล่าวคำขอโทษนะคะใช้เมื่อไหร่ใช้เมื่อเราเผลอทำผิดพลาดไป ทำให้ผู้อื่นเสียหายเดือดร้อนรำคาญใจไม่พอใจนะคะเราจะต้องรีบกล่าวคำว่าขอโทษด้วยท่าทางที่รู้สึกสำนึกผิดนะคะนักเรียนเราไม่ได้ตั้งใจนะคะทำลงไปแต่มันพลาดพลั้งพลาดพลั้งเผลอไปแล้วเราก็ต้องรู้จักขอโทษนั่นเองนะคะนักเรียนตัวอย่างการพูดกล่าวคำขอโทษนะคะอย่างเช่นคุณครูคะหนูขอโทษค่ะหนูทำแจกันในห้องแตกค่ะ ขอโทษครับพี่ผมเผลอส่งเสียงดังไปหน่อยนะคะแต่ถ้าเป็นมุสลิมเราเราใช้คำว่าอะไรเอ่ยมาอาฟนะคะขอมาอาฟคุณครูคะหนูขอมาอาฟค่ะหนูทำแจกันในห้องแตกขอมาอาฟครับพี่ผมเผลอเสียงดังไปหน่อยนะคะนักเรียนการพูดขอบคุณและขอโทษนะคะพูดยะซากัลลอฮ์ยะซากุมุลลอฮ์ยะซากัลลอฮ์คอยรอนแล้วก็การขอมาอาฟให้เป็นนิสัยนะคะนักเรียนมันจะเป็นสองคำพูดนะคะที่แสดงออกถึงมารยาทที่ดีงามนะคะคำขอโทษกับขอบคุณนะคะสองคำนี้จะทำให้สถานการณ์นะคะ ดีมากเลยจะทำให้สถานการณ์และบรรยากาศรอบๆเรานะคะรู้สึกดีนะคะแฮปปี้ทั้งผู้กล่าวและผู้ที่ถูกกล่าวให้ฟังนะคะนักเรียนจ๋าอ่ะต่อไปค่ะนักเรียน การพูดขอร้องนะคะในโอกาสต่างๆนะคะ อาจจะใช้เมื่อไหร่ใช้เมื่อเราขอร้องให้ช่วยทำอะไรหรือไม่ทำสิ่งใดนะคะมักจะใช้คำว่าการุณาโปรดหรือว่าช่วยอยู่ในประโยคคำพูดนั้นด้วยนะคะตัวอย่างการพูดขอร้องในโอกาสต่างๆนะคะอย่างเช่นช่วยบอกให้นิดมาพบครูด้วยจ้ะโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดกรุณาอย่าเดินลัดสนามนะคะอันนี้เป็นการขอร้องเนาะในโอกาสต่างๆต่อมานะคะนักเรียนการเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะในการสนทนาพูดคุยกันในแต่ละวันนะคะระหว่างเพื่อนพี่น้องพ่อแม่ลูกย่อมต้องมีการคุยกันหรือเล่าสิ่งที่ได้พบเห็น การได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้คู่สนทนารับทราบนะคะผู้เล่าต้องเรียบเรียงคำพูดให้ผู้ฟังเข้าใจได้ชัดเจนจึงจะน่าสนใจนะคะนักเรียน อ่ะตัวอย่างการเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะอ่ะคนนี้นะคะเขาเล่าว่าเพื่อนๆรู้ไหมเมื่อวานผมไปศูนย์ศิลปาชีพบางไทรที่จังหวัดอยุธยากับพ่อแม่มีอะไรดีๆให้ดูเยอะเชียวทั้งการปั้นดินเผาเป็นสิ่งต่างๆได้ดูการทอผ้าการสานตะกร้าและกระเป๋าด้วย แล้วจะให้ดูรูปนะผมชอบพวกตุ๊กตาชาววังจังเลยแม่ซื้อไว้หลายชุดว่างๆผมจะพาไปดูที่บ้านนะยังซื้อมาฝากคุณครูด้วยเดี๋ยวไปขอดูสิเด็กไทยไว้ผมจุกน่ารักมากอ่านักเรียนคะอันนี้นะคะเขาเล่านะคะชีวิตประจำวันของเขานะคะ เขาได้ไปเที่ยวที่ไหนคะเขาได้ไปเที่ยวที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะไปกับใครไปกับพ่อแม่นะคะแล้วเขาก็เล่ารายละเอียดว่าเขาไปเห็นอะไรมาบ้างในงานศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะนักเรียนอันนี้ค่ะเป็นการเล่าประสบการณ์ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะนักเรียน อ่านักเรียนจ๋าเอาละค่ะวันนี้นะคะเรื่องนะคะการพูดในโอกาสต่างๆก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะวันนี้นะคะการบ้านนะคะอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะนักเรียนข้อที่ห้านะคะ อ่ะคุณครูขยายให้นะคะ เขาให้เราทำอะไรเขาบอกว่าหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะนักเรียน ให้นักเรียนเขียนคำพูดในโอกาสต่างๆตามเหตุการณ์ต่อไปนี้แล้วฝึกพูดนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เราขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เมื่อจะข้ามถนนนะคะในนี้นะคะเขาเขียนว่ากรุณาพาหนูข้ามถนนหน่อยนะคะ อ่านักเรียนเขียนตามไปได้เลยนะคะหรือว่านักเรียนอาจจะเขียนคล้ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะถ้านักเรียนผู้ชายก็กรุณาพาผมข้ามถนนหน่อยนะครับนะคะต่อมาข้อที่สองค่ะพบคุณครูประจำชั้นที่ตลาดขณะไปซื้อของกับคุณแม่อ่าเราควรพูดว่าอะไรคะสวัสดีครับคุณครูคุณครูมาซื้ออะไรครับนะคะหรือนักเรียนอาจจะเขียนว่าอัสสลามุอะลัยกุมค่ะคุณครูอัสสลามุอะลัยกุมครับคุณครูวันนี้คุณครูมาซื้ออะไรครับวันนี้คุณครูมาซื้ออะไรคะก็ได้นะคะ ข้อที่สามเหตุการณ์ที่สามนะคะคุณตาคุณยายมอบเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษา นะคะเราควรจะพูดว่าอะไรนะคะขอบพระคุณมากครับคุณตาคุณยายผมจะตั้งใจเรียนของเราเราก็ต้องพูดว่า ยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนครับคุณอ่าแชร์และ นะคะแชร์อีอะไรแบบนี้นะคะเราก็เขียนลงไปนะคะ อ่า แล้วก็เขียนว่าผมจะตั้งใจเรียนนะคะมาชาอัลลอฮ์นะคะนักเรียนอ่า อ่ะต่อมานะคะ อย่าลืมนะคะอย่าซากันล้ออย่าซากุมุลล้อนะคะให้กับอ่าแชร์เรากีเราโต๊ะเรานะคะแล้วก็เขียนว่าผมจะตั้งใจเรียนหนูจะตั้งใจเรียนอะไรแบบนี้นะคะประมาณนี้นะคะการแสดงออกถึงการขอบคุณนั่นเองนะคะข้อที่สี่นะคะคนแปลกหน้ายื่นขนมให้รับประทานขณะกลับจากโรงเรียนเอาละอันนี้เราต้องปฏิเสธแต่ปฏิเสธยังไงให้สุภาพนะคะ หนูไม่หิวค่ะต้องรีบไปหาคุณพ่อขอตัวนะคะอ่าถ้าเป็นผู้ชายผมไม่หิวครับผมต้องรีบไปหาคุณพ่อขอตัวนะครับนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าเหตุการณ์ที่ห้านะคะเดินชนกับรุ่นพี่ที่เดินชนกับนักเรียนรุ่นพี่ขณะซื้ออาหารกลางวันนะคะขอโทษครับพี่เจ็บไหมครับอ่าสำหรับเราก็มาอัพครับพี่เจ็บไหมครับนั่นเองนะคะมาอัพค่ะพี่เจ็บไหมคะนะคะนั่นเองนะอ่านักเรียนจ๋าวันนี้นะคะเรื่องการพูดนะคะในโอกาสต่างๆนะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนักเรียนเลยที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะก่อนจะจากกันไปเช่นเดิมเลยเรามาขอดุอาจากอัลลอฮ์ตะอาลาก่อนนะคะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะนักเรียนยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนนักเรียนนะคะทุกคนเลยที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ